สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะในเรื่องแรกนะคะดิฉันนำเรื่องราวเกี่ยวกับสิบเทรนด์การทำงานที่จะเปลี่ยนโลกธุรกิจในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาค่ะ เราก็ต้องยอมรับกันนะคะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ สิบ ปีหลังเนี่ยนะคะ รวมไปถึง สิบ ปีข้างหน้าเป็นช่วงเวลาการเปลี่ยนถ่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งก็เห็นเทคโนโลยีเกิดใหม่เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็จะยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากกว่านี้ และแน่นอนค่ะว่านอกจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันแล้วนะคะก็รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอยู่ในองค์กรเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าการทำงานสมัยนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการนำ เอ ไอ นะคะ หรือว่าในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามามีบทบาทเป็นจำนวนมาก ดังนั้นแล้วเราต้องมองไปข้างหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมทั้งการทำงานที่จะเปลี่ยนโฉมวงการธุรกิจด้วยค่ะและการที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้นะคะ ก็มีการรายงานเกี่ยวกับ สิบ เทรนด์การทำงานเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ ที่เราจะเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ความสำเร็จในอนาคตขององค์กรนั่นเองค่ะ มาดูกันว่า สิบ เทรนด์สำคัญที่กำลังเปลี่ยนไปในโลกของการทำงานนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ เทรนด์ที่หนึ่งค่ะ เขาเรียกว่า Remote Husband ค่ะ การเปลี่ยนแปลงบทบาททางเพศในการทำงานปรากฏการณ์ใหม่นะคะที่สามีซึ่งทำงานด้านเทคโนโลยีหรือว่าวิศวกรรมสามารถทำงานจากที่บ้านได้ จึงเปิดโอกาสให้ภรรยาค่ะ สามารถไล่ตามความก้าวหน้าในอาชีพได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน โดยที่ไม่ติดข้อจำกัดด้านสถานที่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายจะทำงานนะคะนอกบ้าน แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะทำงานอยู่ในบ้านมากกว่า ดิฉันเองก็มีเพื่อนนะคะที่ทำงานในด้านของการออกแบบนะคะ ในการออกแบบตกแต่งภายในนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่บ้าน เช้ามาเขาก็จะไปส่งลูกนะคะ แล้วก็กลับมาทำงาน ทำงานเสร็จนะคะ ก็เตรียมตัวไปรับลูก แล้วก็อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ในขณะที่ภรรยาเนี่ยก็ออกไปทำงานข้างนอกบ้านที่ออฟฟิศตามปกติเลย นี่ก็คือเทรนด์การเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่เกิดขึ้นนะคะ เทรนด์ที่สองนะคะ Arch Hybrid ค่ะ ก็จะเป็นการทำงานแบบไฮบริดแบบไม่เป็นทางการแม้ว่าจะมีนโยบายให้กลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วค่ะ แต่ผู้จัดการหลายคนก็เลือกที่จะอนุญาตให้ทีมทำงานจากที่บ้านอย่างไม่เป็นทางการได้ สะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการบริหารทีมนั่นเองนะคะ ก็มีหลายหน่วยงานเหมือนกันค่ะ ที่เป็นการเข้าออฟฟิศมาเฉพาะเรื่องของการประชุมแล้วก็การ present นะคะ ประชุมบางครั้งเนี่ยก็ประชุมอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ก็คือทำงานได้ทั้งสองรูปแบบเลยค่ะ ก็คือเข้าออฟฟิศด้วย แล้วก็ไปคิดงานที่บ้านนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างสรรค์ต่างๆ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ สามนะคะ เขาเรียกว่า Coffee Badging ค่ะ พฤติกรรมการแวะเข้าออฟฟิศค่ะ พฤติกรรมที่พนักงานเข้าออฟฟิศเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อแสดงตัวแล้วก็ดื่มกาแฟ ก่อนที่จะไปทำงานที่อื่น สะท้อนความท้าทายนะคะ ในการดึงดูดพนักงานกลับเข้าสู่สำนักงานค่ะ ในรูปแบบนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของพวกเซลล์นะคะ หรือว่าคนที่จะต้องทำงานติดต่อข้างนอกเป็นหลักนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้นั่นเองค่ะ สี่ค่ะ ก็จะเป็น Alonement นะคะ พื้นที่ส่วนตัวในที่ทำงาน การจัดพื้นที่ส่วนตัวในออฟฟิศค่ะ สำหรับการทำงานที่ต้องการสมาธิ เพื่อรองรับพนักงานที่คุ้นเคยกับการทำงานที่บ้าน และต้องการพื้นที่เงียบสงบนะคะ หลายหน่วยงานหลายองค์กรนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นห้องที่ปิดเงียบนะคะ เพื่อที่จะใช้สมาธิ หรือว่าไม่ต้องการฟังเสียงต่างๆข้างนอก หรือว่าให้รบกวนสายตา เขาก็จะมีพื้นที่แบบนี้เอาไว้ในที่องค์กรเหมือนกันค่ะ ห้านะคะ เรียกว่า task waiting ค่ะ การจัดการงานตามจังหวะที่เหมาะสม กลยุทธ์การทำงานที่เน้นการจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็รอจังหวะที่เหมาะสมในการทำงานค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็ลดความเครียด แบบที่หกนะคะ ก็คือ New Collar Worker ค่ะ แรงงานยุคใหม่ที่เน้นทักษะ การให้ความสำคัญกับทักษะมากกว่าวุฒิการศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสามารถได้เข้าถึงตำแหน่งงานระดับสูง โดยไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญาค่ะ หลายหน่วยงานก็อาจจะมีแบบนี้นะคะ แต่นั่นต้องเป็นคนที่เก่งจริงๆ เฉพาะด้านในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ต้องยอมรับว่าใบปริญญายังมีความสำคัญอยู่นะคะ เกิดเดี๋ยวน้องๆที่รับฟังดิฉันอยู่ เอาเรื่องนี้ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้ เก่งด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ นั่นเราต้องเก่งจริงๆนะคะ ถึงขนาดที่ว่าเป็นอัจฉริยะนั่นแหละค่ะ ถึงจะอยู่ได้ เราต้องยอมรับบรรทัดฐานของสังคมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการสำรวจมาแบบเป็นสากลนะคะ หลายที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเหมือนเป็นสตาร์ทอัพมาใหม่นั่นเองนะคะ ในเทรนด์ที่เจ็ดค่ะ เรียกว่า Naked Quitting ค่ะ การลาออกแบบไม่มีแผนสำรองนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่พบมากในประเทศจีนค่ะ โดยพนักงานเลือกที่จะลาออกโดยที่ไม่มีงานใหม่รองรับ สะท้อนการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตมากกว่าความมั่นคงในหน้าที่การงานค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนเป็นแบบนี้เหมือนกันที่เขาลาออกแบบไม่มีแผนสำรองนั่นหมายความว่าเขาก็น่าจะมีสิ่งที่รองรับกันอยู่แล้วหรือว่าอาจจะพักก่อนพักหัวพักใจกับกฎระเบียบต่างๆก่อนนะคะคือเป็นที่นิยมของคนสมัยใหม่มากเหมือนกันนะคะที่ถ้าไม่ถูกใจงานหรือว่าสถานที่หรือว่าเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ไปพบเจอมาก็จะลาออกเลยโดยที่เขาไม่ได้คิดว่าเขาไปทำงานที่ใหม่ต่อนะคะเขาก็จะพักตัวเองก่อนนั่นก็เป็นทางเลือกของคนรุ่นใหม่นะคะ แปด ค่ะ Progressive Time Off Policy นโยบายการลาแบบก้าวหน้า การปรับนโยบายการลาให้ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ เช่นการลาเพื่อรักษาใจ หลังความสัมพันธ์ล้มเหลว การลาเมื่อมีประจำเดือน การลาเลี้ยงสัตว์เลี้ยง การลาเพื่อออกเดทนะคะ คนในรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะคิดว่าในเมื่อมีการลาที่มีไว้อยู่แล้วลาพักผ่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของลากิจต่างๆ เขาก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะลาได้ก็คือลาเพื่อไปทำชีวิตส่วนตัวมากขึ้นนะคะ คือถ้าเป็นคนที่ยุค แปดสิบ นะคะ หรือว่า เก้าสิบ ตอนต้นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยที่จะใช้การลาเพื่อที่จะไปในโอกาสแบบนี้นะคะ เช่นอกหัก วันนี้อกหักไปทำงานไม่ไหวจริงๆ จิตใจไม่พร้อมนะคะ ก็ลาแบบนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ารุ่นไม่ใหม่ก็ทำตามเด็กรุ่นใหม่บ้างก็มีเหมือนกันนะคะ เราก็คือใช้ลาแบบก้าวหน้าหมายความว่าไปเยียวยาตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เทรนด์ที่ เก้า ค่ะ เขาบอกว่า bring your own เอ ไอ ค่ะ การใช้ เอ ไอ ส่วนตัวในการทำงาน แนวโน้มการใช้เครื่องมือ เอ ไอ ส่วนตัวในการทำงาน โดยเฉพาะในฮ่องกงค่ะ มีพนักงานถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ เอ ไอ ในการทำงาน ตามรายงานของ World Trade Index สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แน่นอนค่ะว่าอย่างที่บอกนะคะ เอ ไอ ส่วนตัวในการทำงาน เขาก็อาจจะซื้อนะคะ แพ็กเกจ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยทำงานแต่แต่ละอย่างที่ออกมาคิดวิเคราะห์ให้เรานะคะ แล้วก็ทำงานที่เราส่งให้กับผู้บังคับบัญชานั่นเองค่ะ หรือว่าหัวหน้าที่ให้โจทย์งานมา ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งก็ทำกันเป็นเรื่องปกตินะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ สำหรับเทรนด์ที่ สิบ คือ Call in Sick Generation ค่ะ Generation ที่ใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ การให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ Generation C นะคะ หรือว่า Z เนี่ยนะคะ ในสหราชอาณาจักรมีแนวโน้มลาป่วยเพื่อดูแลสุขภาพจิตมากกว่า Generation ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คล้ายๆกับการลาแบบก้าวหน้าที่ดิฉันได้กล่าวไปค่ะ ซึ่งใน Generation ใหม่เนี่ยนะคะ เขาก็มองว่าสุขภาพจิตนั้นสำคัญแล้วก็มีผลต่องานด้วยงานจะออกมาดีหรือไม่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพจิต เขาให้ในเรื่องของการดูแลใส่ใจสุขภาพจิตเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเจนนี้เท่านั้นนะคะ ในทุกๆเจนเนี่ยก็ควรที่จะดูแลสุขภาพจิตของตัวเองค่ะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะนำมาซึ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องอื่นได้ด้วยนะคะ แนวทางในการเตรียมความพร้อมสำหรับองค์กรค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้องค์กรนั้นเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ค่ะ ผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล การปรับปรุงนโยบายให้ยืดหยุ่น และก็การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าเวลาทำงาน องค์กรที่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วก็จะได้เปรียบในการดึงดูด และก็รักษาบุคลากรที่มีความสามารถในอนาคตเอาไว้ได้นะคะก็เป็น สิบ เทรนด์ที่เขาจะเกิดขึ้น แล้วก็เกิดบ้างแล้วในปีนี้ แล้วก็จะเกิดขึ้นต่อๆไปในปีหน้า แล้วก็ปีต่อๆไปนั่นเองค่ะ เราก็ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคนเหล่านี้คือคนที่จะเข้ามาทำงานนะคะ แล้วก็พัฒนางานของเรา ซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศด้วย ในเมื่อเจนเขามีการนิยมแบบนี้ เราก็ต้องรับมือแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ตามยุคตามสมัยจะได้อยู่รอดได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของคนทำงานบริษัทองค์กรนะคะ แล้วก็ตัวของประเทศเราด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการมัดรวมเอาสี่มุกยอดฮิตนะคะ ของแก๊งมิจฉาชีพในการที่มาหลอกลวงประชาชนภัยร้ายแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้ตีแผ่ สี่ มุกยอดฮิตมิจฉาชีพออนไลน์ภัยร้ายแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ใครโดนอะไรกันมาบ้างค่ะ ดิฉันโดนเรื่องการเช่าบ้าน การเช่ารถ มีเรื่องของพัสดุด้วยนะคะ สามอย่างจะโดนแบบประมาณนี้นะคะ โดยพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยประชาชนในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ในห้วงที่ผ่านมาค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบนะคะ เกี่ยวกับรูปแบบของอาชญากรรมรูปแบบต่างๆเลยค่ะ ที่มีมาอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จากสถิติของศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ พบว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแจ้งความเกี่ยวกับคดีออนไลน์แล้วกว่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เรื่อง รวมมูลค่าความเสียหายค่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ เฉลี่ยแล้วก็คือวันละ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนั่นเองค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอตีแผ่ สี่ มุกยอดฮิตนะคะ มิจฉาชีพออนไลน์ภัยร้ายปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนรับรู้เท่าทันกลลวงของมิจฉาชีพค่ะ มีอะไรบ้างมาติดตามกันค่ะ หนึ่งนะคะ เขาให้ชื่อว่า I love you so much I จะส่งของให้ I จะชวนลงทุน อ่า เป็น wording นี้นะคะ มิจฉาชีพจะใช้บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ปลอมค่ะ มาสร้างความสัมพันธ์ หลอกว่าจะส่งของให้หรือหลอกชวนลงทุนนะคะ ก็เป็น romance scam นะคะ ที่เราได้พบเจอกันมาทักทายกันอยู่ใน Facebook หรือว่า ไอ จี ก็แล้วแต่ในแพลตฟอร์มที่มีการพูดคุยกัน ในรูปแบบที่สองค่ะ ก็จะมาเป็นเดี๋ยวนี้มาทาง ไลน์ ก็มีนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาก็มีโหลโหลนี่เพื่อนเองจำได้ไหมเอ่ย แต่ไม่บอกว่าเพื่อนชื่ออะไรนะคะ ถ้าเราเอ่ยไปก่อนเขาก็จะสวมรอยเป็นชื่อนั้นค่ะ เขาบอกว่ามิจฉาชีพจะโทรศัพท์มาหาค่ะ อ้างว่าเป็นเพื่อน ให้ทายว่าใคร จากนั้นสวมรอยนะคะ หลอกยืมเงินค่ะ ถ้ามาแบบนี้ดิฉันก็คงไม่คุยด้วยนะคะ คือใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาโหลโหลเพื่อนเอง ไม่บอกชื่อ ไม่บอกแซ่นะคะ ต่อมาค่ะ อย่างที่สาม เขาบอกว่าสารพัด เอส เอ็ม เอส ชิงโชค โปรโมชั่น พัสดุตกค้าง มิจฉาชีพจะส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ชักชวนให้ชิงโชค อ้างว่ามีโปรโมชั่น หรือมีพัสดุตกค้าง พร้อมกับแนบลิงก์หลอกลวง ไม่ต้องกดเข้าไปเลยนะคะ ยิ่งของปกติแล้วในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราสั่งมันก็จะอยู่ในนั้น ตรวจดูทางนั้นได้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องดูจาก เอส เอ็ม เอส นะคะเราก็ปิดกั้นไปนะคะ สำหรับการส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์มาเราปิดกั้นได้ค่ะ แจ้งไปในเครือข่ายของโทรศัพท์เรานะคะ อย่างที่สี่ยอดฮิตนะคะ ก็คือ call center ตัวร้าย หลอกท่านว่าเป็นคนร้ายจะต้องโอนเงิน มิจฉาชีพจะโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลหานะคะ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หลอกว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด ให้โอนเงินให้ตรวจสอบ หรือหลอกติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะแน่นอนนะคะว่าปกติแล้วไม่มีแบบนี้ เราก็น่าจะทราบกันดีว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนจะโทรหาเราหรือว่าวิดีโอคอลหาเรานะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ลองหา wording เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คุยกับเขากลับไปค่ะ เขาคุยต่อไม่ได้ค่ะ คุยเป็นภาษาอังกฤษลองไป search หาใน Google Translate เอาไว้ก่อนก็ได้แล้วท่องจำไว้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเขาโทรมาแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษใส่ เพราะเขาก็จะวางหูไปอัตโนมัติ เพราะดิฉันเคยทำมาแล้วนะคะ <laughs> ก็สนุกดีเหมือนกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังและก็ไม่หลงเชื่อกลลวงดังกล่าวที่ว่ามานี้นะคะ รวมถึงช่วยกันสอดส่องค่ะ ดูแลคนใกล้ชิดที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หากพบว่าได้รับความเสียหาย สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือจะแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ท่องไว้เลยค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ ไม่ว่าอาชญากรรมทางออนไลน์ทุกรูปแบบแจ้งความได้หมดนะคะ อาชญากรรมที่มาในรูปแบบของ ไลน์ เอ่ย Message ต่างๆ เอ่ยนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆ เอ่ย ไม่ต้องกลัวนะคะ มีคนรับตลอดค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แจ้งความได้เลยค่ะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ